สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันสบายฟาร์มค่ะ วันนี้ก็พามาดูซูกินี่นะคะ แล้วก็ butternut แล้วก็แตงกวาญี่ปุ่นนะคะ ก็ตอนนี้แตงกวาญี่ปุ่นกำลังสวยเลยไหมเพื่อนดู กำลังแบบลูกกำลังใช้ได้เลยนะ นี่ ก็ยังถือว่าอ่อนนะ แต่ก็ก็จะจะเก็บแล้ว ลูกใหญ่มากเลย เห็นไหม นี่ ก็ช่วงนี้เริ่มเข้าร้อนแล้วนะคะ ใบหายไปเยอะนะเพื่อนๆเพราะว่าเพลี้ยมา เพลี้ยมาก็คือ ฉีดเหล้าขาวแล้วฉีดพวกน้ำหมักแล้วมันทีมันก็ไม่อยู่อ่ะ อากาศมันร้อนในโรงเรือนมันเพาะ เพาะเอ่อไข่แมลงค่อนข้างดีด้วยอุณหภูมิมันมันค่อนข้างสูงนะไอ้อ่ะพามาดูอีกเวิร์กหนึ่ง นี่เห็นไหมคะแตงกวาญี่ปุ่นของเรา เย้ <laughs> นี่นะคะใหญ่มาก น่ากินนะคะ นี่เห็นไหม นี่ เราพาทัวร์แตงกวาญี่ปุ่นก่อนนะคะ นี่เห็นไหมคะ ดกมาก ก็ดกดกระดับหนึ่งนะคะ ดกถือว่าดกอยู่ ลูกก็ สมบูรณ์บ้าง แล้วก็มีไม่สมบูรณ์บ้าง แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะโตอีกหน่อยมันก็จะได้อยู่ ก็คือตอนนี้ปัญหาคือเพลี้ยลงเพื่อนเห็นไหม พอเพลี้ยลงแล้วความสมบูรณ์ของของของลูกหรือช่อดอกก็จะแย่ลงไปเลย เพราะว่าอีพีเนี่ยมัน มันดูดกินน้ำเลี้ยง น้ำเลี้ยงน้ำหวานของ ของต้นไม้ที่เราปลูกนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นซูกินี่นะคะ butternut ก็ก็โอเคอยู่ นี่สาวกสาวก butternut ที่รอคอย <laughs> ปลูกกันหลายรอบมากกว่าจะได้ อันนี้ซูกินี่ก็เริ่มไม่สมบูรณ์ เพราะว่า เพลี้ย เพลี้ยลงดอก อันนี้คือดอกตัวผู้นะคะเพื่อนๆ ส่วนตัวนี้คือช่อดอกตัวเมียนะคะ พอเพลี้ยลงแล้วจะเกิดความไม่สมบูรณ์ทั้งดอกตัวเมียและดอกตัวผู้ บางทีเนี่ย ถ้าเพลี้ยลงอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ย เกสรข้างในเขาจะไม่ค่อยสมบูรณ์ค่ะ เปียสังเกตดูนะ เกสรข้างในเขาจะไม่สมบูรณ์ พอเรามาผสมมันก็จะไม่โอเค อันนี้ยังยังดีอยู่ แต่ถ้าเพลี้ยมาอีกหน่อยนึง ลงมันก็จะเป็นเหมือนอันนี้ แล้วก็ซูกินี่ของเราค่อนข้างลูกใหญ่ ใหญ่ขนาดนี้ก็ยังอ่อนนะคะ ยังไม่มีเมล็ด อ่ะ เดี๋ยวพามาดูอีกไซส์หนึ่ง นี่ค่ะ นี่เห็นไหม ใหญ่มากค่ะ นี่ นี่ก็ไม่ไม่สมบูรณ์ คือเบียร์เก็บไปกินแล้ว ซูกินี่ของเราค่อนข้างหวาน เนื้อแน่นนะคะ แล้วก็มันกรอบนุ่มๆอ่ะเพื่อนๆ แล้วก็นี่เห็นไหม ลูกนี้คือเมื่อวานยังไม่ใหญ่เท่านี้นะ แต่พอมาดูวันนี้คือใหญ่มาก ลูกนี้คือ เบียร์ไม่เก็บนะ เบียร์จะเก็บไว้ทำพันธุ์เอง เราจะไม่ต้องซื้อเมล็ดพันธุ์ค่อนข้างราคาราคาสูงต่อเม็ด และคุณภาพที่ได้มาคือไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น เราก็จะพยายาม พยายามไว้พันธุ์ด้วยส่วนหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็น butternut เป็นอะไรพยายามพยายามที่ที่จะ เก็บพันธุ์เอง เดี๋ยวแตงกวาญี่ปุ่นเดี๋ยวเราก็จะมาเลือกเลือกลูกไว้แล้วเราก็ ก็จะมาเก็บพันธุ์นะคะ การ ฮะ ได้ได้แล้ว อันนี้แม่ก็กำลังแต่งแต่งใบออกนะ คือ ซูกินี่เนี่ยหลักการง่ายๆเลยก็คือพยายามซะโคนใบให้มันโล่งอะค่ะ แล้วคราวนี้ใบมันเริ่มเป็นโรคเราก็ตัดออกเพื่อไม่ให้โรคมันลาม นี่แม่ก็ตัดโชว์เลยเห็นไหมคะ ใบจะมีลักษณะสีใบค่อนข้างแตกต่าง ส่วนหนึ่งมันอาจจะมา จากเพี้ยขาวไอ้แมงหวี่ขาว เพลี้ย พวกนี้ก็คือจะจะนำโรคมาสู่ ต้นต้นและใบซูกินี่ของเราทำให้แบบมันไม่ค่อยสมบูรณ์นะ อันนี้มันเริ่มมาแล้วเนี่ยแม่ก็โชว์กีเปียโชว์ไปแล้วเห็นไหมกล้องไม่โฟกัสเลย อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ ก็ก็คือหลักๆก็คือเป็น เป็นจากเพลี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าเรามีมีไม้แล้วเราค้ำต้นได้ก็ค้ำแต่ของเบียร์ไม่ไม่ได้ค้ำ คือเบียร์ปล่อยแล้วก็ละ
ทำไม่อยู่
ตัดโคนใบ ตัดโคนใบเอาให้มันโปร่งๆการให้น้ำนะคะเพื่อนๆซูกินี่ก็คือถ้าเราให้สายยางเนี่ยไม่ค่อยเหมาะบอกเลยว่ามันไม่ค่อยเหมาะเพราะว่าจากได้ทดลองมาแล้วก็คือเราปลูกนอกโรงเรือนแล้วเราให้ให้น้ำโดยทางสายยางเนี่ย ดอกเน่าหนึ่งดอกดอกดอกของของซูกินี่หนึ่ง ดอกตัวเมียจะเริ่มจะเน่าง่ายนะคะแล้วเวลาที่เราผสมเกสรแล้วแล้วดอกเริ่มติดมันก็เน่าเร็ว แต่ว่าถ้าเกิดเราให้น้ำในระบบน้ำหยดเพื่อนๆดูสายดำๆนี่คือสายน้ำหยด
เอาไม้ไปตีเอาไม้ตี
เอาไม้ไปตีก็คือให้ให้น้ำในระบบน้ำหยดเนี่ยก็คือจะดีกว่าก็คือน้ำมันจะไม่สาดโดนโดนช่อดอกโดนใบแล้วแบบ มันค้างอยู่ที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 ่ก้านดอกอะค่ะมันก็จะจะไม่เน่าค่อนข้างแบบลูกมันก็จะสมบูรณ์เนี่ย ถ้าเกิดนี้กว่า น้ำมันลงอะค่ะเรา
นี่กินได้ก็ดี
ฉีดฉีดสายยางอะ ตัวเนี้ยมันจะจะค่อยๆเริ่มเน่าหรือบางทีมันเป็นลูกอย่าง ไซส์สักขนาดขนาดนี้แล้วเนี่ย บางทีมันก็เริ่มเน่า นะคะเท่าเท่าที่ที่ที่ลองลองทำดูเมื่อเมื่อประมาณ สามสี่ เดือนที่แล้วนะ แต่ว่าพอเราย้ายเข้ามาในโรงเรือน แล้วก็ปรากฏว่าเป็นระบบน้ำหยดแล้วเนี่ยเรื่องปัญหาการเน่าของลูกมีน้อยแล้วก็ส่วนหนึ่งคือในโรงเรือนเราไม่มีแมลงวันทองเรามีแต่เพลี้ยแต่ข้างนอกอ่ะเรามีเต่าแตนที่ที่ที่มากัดกินใบใบก็ไม่สมบูรณ์แล้วแล้วก็แมงวันทอง เอ่อมันจะมาเจาะลูกอะค่ะพอมันเจาะลูกมีแผลนิดเดียวเพื่อนๆนึกออกไหมพอเราฉีดน้ำใส่ยางลงไปอ่ะ น้ำใส่ยางมันก็อาจจะไปขังอยู่ที่บริเวณแผลที่แมลงมันเจาะเอาไว้พอน้ำมันขังเนี่ยมันจะเกิดอาการค่อยๆเน่าบางครั้งเนี่ยมันมันอาจจะตั้งแต่ลูกเล็กๆอ่ะเราไม่เห็นแต่พอมันเริ่มใหญ่ขึ้นเนี่ยอีกไม่กี่วัน สามสี่ วันผ่านมา ลูกมันจะใหญ่ขึ้นทุกวันนะคะเพื่อนๆคือมันก็จะเริ่มเน่าให้เราเห็น บางทีผ่ามาคือแบบโอ้เสียดายเน่าไปครึ่งลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือการดูแลรักษาไม่ยาก ถ้าปลูกในโรงเรือนได้ก็ปลูกในโรงเรือนดีกว่าข้างนอกเพราะว่าเราปลูกแบบเป็นออร์แกนิกเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงเราไม่ใช้สารเคมีพูดกันง่ายๆคือเราไม่ได้ฉีดอะไรที่ แมลงมันไม่ชอบเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเราปลูก เอาไว้อย่างเงี้ย ด้านนอกโรงเรือนเนี่ย แมลงมันจะรุมยิ่งช่วงเนี้ยมันจะเป็นช่วงที่เราปลูกผักค่อนข้างยาก เพื่อนดูข้างนอกนะ อ่า ตอนนี้ก็แทบจะไม่มีอะไรเลย เราก็ต้องปลูกผัก ปลูกผลผลิตตามฤดูไป อันนี้แม่ก็ค่อยๆตัดใบออกนะคะ ที่จริงมันไม่ ถ้าเกิด ถ้าเกิดมันไม่มีเพี้ยลงอ่ะ เราก็ไม่ต้องตัดออกเกลี้ยงขนาดนี้ก็ได้ คือไว้ใบบนๆให้ ให้มันสังเคราะห์แสงให้มันหากินเนาะ แต่ว่าอันนี้พูดถึงตัวนี้ด้วยนะ พูดถึงทุกอย่างเลย แต่ว่าควรจะซะข้างล่างอ่ะ จากโคนข้างล่างอ่ะ ไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นบัตเตอร์นัทแตงกวาญี่ปุ่นหรือซูกินี่เหมือนกัน ก็คือเราต้องซะจากใบล่างๆขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะว่า เอ่อ ไว้ใบมากเกินไปบางทีมันโดนแดดไม่ถึงเนี่ย อย่างเงี้ยเห็นไหม แดดมันก็จะรับจากช่อข้างบนเนาะ ข้างล่างมันก็จะไม่ค่อยโดนแดด ถ้าเราทิ้งใบไว้ หนึ่งใบมันจะเป็นภาระต้นนะคะ สองมันอาจจะทำให้เกิดเชื้อราเชื้อโรคต่างๆสะสมได้ เพราะฉะนั้นตัดสะสางให้มัน มันโล่งเตียงเข้าไว้จะดีที่สุดนะคะ แต่ว่าก็อย่าลืมว่ามันก็ต้องเหลือใบเอาไว้สำหรับการสังเคราะห์แสงหรือปรุงอาหารด้วยเช่นกันนะคะ ซูนี่ ซูกินี่ก็เหมือนกัน ใบข้อล่างตัดออกให้หมด เนี่ย อันเนี้ยเชื้อราแป้งมาแล้ว เนี่ย ที่จริงต้องตัดแม่ตัดใบนี้ราแป้งมาแล้ว เห็นไหม ขาวๆอันนี้ราแป้งนะคะ ก็ ก็ที่สวนอื่นเขาก็จะอาจจะมีเชื้อราบางตัวที่สำหรับฉีดนะคะ หรือไม่ก็ตอนเช้าเขาก็บอกว่าให้ ให้ฉีดน้ำใส่แรงๆ หรือว่าใช้เบกกิ้งโซดาฉีดอะไรประมาณเนี้ยค่ะ อันนี้เดี๋ยว อาการไม่ค่อยชัวร์ ยังยังอันนี้ไม่ใช่ ไม่ไม่น่าใช่
อ๋อไม่ใช่พ่อเขาฉีดน้ำไอ้นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เชื้อรา
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ แต่อันเมื่อกี้ใช่ แต่อันนี้ไม่ใช่ มันเป็น มันเป็นลาย ลายใบ
ไม่ใช่พ่อเขาฉีดไอ้นี่บริเพชร
อ๋อ มันไหม้เหรอ
บริเพชรมีบริเพชรเหล้าขาวแล้วก็ยาฉุน ที่น้ำหมักที่หมักเอาไว้อะ
อืม มันก็เลย
แล้วก็มีข่ามีตะไคร้
เหมือนไม่ไหม้ แต่อันเมื่อกี้ชัวร์ค่ะ ลาแป้ง เพราะว่าเบียร์จับดูแล้ว เนี่ย
มันไม่ไหม้หรอกคล้ายๆมันเกาะไง
เห็นไหม ใช่ แต่บางอันมันเป็นลาแป้งแล้วแม่ แม่ต้องแยกให้ออก เนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมกล้องเบียร์ก็ไม่ค่อยซูม อ่ะ ซูมแล้ว คือลาแป้งเริ่มมาสำหรับต้นนี้นะคะ นี่
เดี๋ยวก็คือ
ก็คือ ก็คือเห็นเพื่อนๆบางคนเขาก็แนะนำเนี่ย มันชัดเจนมากเลยว่ามันเป็นคือลาแป้ง ก็แนะนำมาประมาณว่าใช้น้ำฉีดแรงๆอะไรเงี้ย แต่ว่า แต่กับซูกินี่นี่เบียร์ไม่ ไม่ชัวร์เรื่องการฉีดน้ำ ใส่ ใส่ต้นมันเลย เพราะว่ามันจะทำให้ลูกเน่าจริงๆค่ะ อันนี้คือ คือเรา เราลองทำมาแล้ว ระหว่างระบบสายยางสายยางรดน้ำกับระบบน้ำหยด ระบบน้ำหยดเนี่ยเราทำมาประมาณสองสามสองครั้งเออรอบนี้รอบที่สองสายยางเนี่ยทำรอบเดียวรู้เลยคือมันไม่ได้กับซูกินี่จริงๆนะคะ แล้วก็ เออ มันเป็นพืชอวบน้ำอ่ะเบียจะบอกไงล่ะ คือมันเป็นพืชอวบน้ำอย่างก้านที่แม่หักมาอย่างเงี้ย ถ้าเช้าๆอ่ะเรามามาตัดมันอ่ะ บางทีอ่ะน้ำมันหยดหยดออกมาจากเนี่ยที่เราตัดออกน้ำมันไหลติ้ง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 เลยตอนที่เบียร์ทำทำอยู่นอกโรงเรือนนะคะแล้วเราใช้สายยางหยด เราคุมปริมาณน้ำไม่ค่อยได้ แต่ว่า เนี่ยตรงนี้ก็ได้ยังมีคราบน้ำอยู่เลยนะ มันเป็นพืชอวบน้ำมาก
ไหนดู
เพราะฉะนั้นบางทีมันอาจจะไม่ต้องการน้ำเยอะอย่างที่เราคิดนะคะ
จะเที่ยงครึ่งอยู่แล้วตัดตัดกลับบ้านแล้วโห
นี่ประมาณนี้
เอาหัวนี้ก่อนด้วย
ถ้าถ้าเรายิ่งใส่น้ำลงไปเนี่ย แล้วเรามีรอยแผลตัดอย่างเงี้ย
อันนี้ตัดปะ
มันก็จะเหมือนกับมันจะไปสร้างทำให้แบบบางทีต้นมันมีแผลนิดๆหน่อยๆเงี้ย ก็คือมันจะเน่า มันจะค่อยๆลามเป็นเชื้อราวงกว้างๆ เบียร์ก็ไม่มีรูปถ่ายเอาไว้เลย เพราะว่า เบียร์ลบไปหมดแล้วนะคะ แต่ว่าในนี้อ่ะเหมือนคล้ายๆต้นนี้ แต่ว่าอ่ะต้นนี้ก็ไม่ใช่ เนี่ยเห็นไหมคะ พอมันเริ่มเน่าเน่าเนี่ย ถ้าถ้ามันมีระบบสายยางเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยตัวเนี้ยมันจะเน่าไปเลย อันนี้คือมันฝังอยู่ในดินแล้ว
แค่ตัดก็ดีแล้วจะได้รู้เอาแม่ร้อนละ
แม่น่าจะเอาออกไม่ดีเนี่ย เนี่ย พอมันเป็นแผลอย่างเงี้ย
เที่ยงครึ่งแล้ว
แล้วเราใช้สายยางรดน้ำลงไปเพื่อนๆพอนึกภาพตามได้ใช่ไหมคะ
โอ้ตัดจุ๊บจุ๊บ
มันก็จะเกิดอาการเน่าไปทั้งหมดเลย เดี๋ยวนี้ต้องให้ให้แกมาแต่งออกอีกหน่อยนึง เนี่ย หรือไม่ก็ลองเอาปูนแดงอะค่ะ ทาทาไว้ มันก็จะช่วยเรื่อง ยับยั้งการเน่าได้อะค่ะ โดยประมาณนี้สำหรับ การดูแลซูกินี่เนาะ ก็ เปียก็ไม่ได้เก่งมากนะ แต่ว่าก็จากประสบการณ์ก็เล่าสู่กันฟังให้ให้เพื่อนๆได้รับฟังแล้วก็ลองไป ลองไปปลูก ลองไป ทำดูว่า มันจริงไหม เหมือนกันไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็สำหรับมือใหม่เนาะ ก็ก็ลองไปไปไปปลูกทานปลูกอะไรกันได้นะคะ อันนี้แม่ก็จะตัดแล้ว อืมนะ ลูกใหญ่มาก ก็คือไม่แก่นะคะ ไซส์อย่างนี้ไม่แก่ แล้วก็เราผ่าออกมาคือเนื้อเนื้อหวาน เนื้อหวานเลยค่ะ
อันนี้ไม่ทำพันธุ์ใช่ไหม
เอาไปกินดิบก็ได้ นะ จิ้มน้ำพริกก็อร่อย หรือเราจะคล้ายๆผัดบวบก็ได้ หรือว่ามันเออเบียร์เอาไปทำแกงเลียงก็ได้
พรุ่งนี้ตัดไหม
เอาไปผัดอะอร่อย มันหวาน คล้ายๆผัดบวบบ้านเรานะคะ โดยประมาณนี้ก็ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้ก็แค่ แนะนำให้องค์ความรู้เล็กๆน้อยๆแล้วก็ หลักๆก็คือโชว์ <laughs> โชว์ซูกินี่โชว์บัตเตอร์นัทแล้วก็โชว์แตงกวาญี่ปุ่นนะคะนี่ <laughs> โชว์อีกรอบนึง <laughs> เห็นไหมคะดกมากเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายจ้า